ไปที่ที่คนเยอะๆเท่าไหร่จะชอบแบบว่ากินหมูกระทะหรือว่า <laughs> อะไรปี
ทำไมบ้านจัง
ปีล่าสุดปีล่าสุดกินหมูย่างเกาหลีอยู่
เออ
อยู่ที่บ้านครับผม
เออ
แต่ปีนี้เราเปลี่ยนไปแล้ว
เป็นการจอย
ปีนี้เป็นทำงานครับผม
ๆเออเออเออ
งานเยอะไหมช่วงปีใหม่เขาดาว
ก็เท่าที่ทราบก็มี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 หลายวันเหมือนกันครับแต่ว่าก็มีเว้นให้วันเกิดผมใกล้เขาดาวด้วยก็ขอหยุดวันเกิดวันหนึ่งครับ
เออ
วันวันเขาดาวจริงๆเราต้องแบบ
เหมือนเหมือนพองานมันถูกเลื่อนมาเรื่อยๆแบบเนี้ยมันต้องมาอัดช่วงธันวาไหมช่วงปลายปี
จริงๆมันก็ทำมาเรื่อยๆครับไม่ได้ว่าอัดช่วงไหนแต่ว่าเหมือนเราก็ ก็ทำแทบทุกวันมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
หลายคนเลยเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของเราว่าเออพักผ่อนยังไง
ครับ ตอนนี้ดีเริ่มดีขึ้นเลยครับมีมีช่วงก่อนที่มันจะหนักนิดนึงแต่ว่าเริ่มดีได้ได้พักช่วงสองสามวันที่ผ่านมาตอนนี้ก็หายดีแล้วครับไม่
แล้วอย่างอาทิตย์ที่แล้วเราเป็นหวัดใช่ไหมงาน
ใช่ครับมี จริงๆไม่ได้ไม่ได้เป็นเยอะครับแต่ว่าแค่แบบว่าเอ่อมีเสมหะคันคออะไรเงี้ยก็เลยไอบ่อยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีไข้มีอะไรก็เหมือนน่าจะอากาศเปลี่ยนครับ
อืมถึงขั้นต้องแบบบำรุงร่างกายอะไรขนาดนั้น
อันนี้
โดบมามีโดบ
จริงๆจริงๆก็เนี่ยครับมีแม่อีฟ
เออมี โด
คอยอัดยาอยู่เวลา
อัดยาหรืออัดงาน
เออ
อัดยาครับอัดยาอัดยา
เออก็แสดงว่าตอนนี้ก็คือดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วครับเมื่อกี้ก็ ร้องเพลงก็เสียงหายแล้วมีช่วงช่วงก่อนๆที่แบบว่ารู้สึกใช้เสียงไม่ค่อยได้แต่ตอนนี้หายดีแล้วครับ
เออ
อย่างเดือนนึงมันต้องทำงานกี่วันสำหรับไบร์ทอ่ะ
อ่า
ก็จริงๆมันมันแทบทุกวันเลยครับแต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบว่าทำทั้งวันบางทีมันก็แค่แบบไปซ้อมร้องเพลงไปซ้อมเต้นซึ่งมันก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นงานหนักอะไรขนาดนั้นเราก็มีความสุขที่ได้ไปร้องเพลงไปไปซ้อมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ
อืมอืมแสดงว่าเจ็ดวันทำเจ็ดวันเลยยาวรวด
หกบ้างเจ็ดบ้างครับ <laughs> หกบ้างเจ็ดบ้าง
เราห่วงไหมเรื่องสุขภาพเส้นเสียงอะไรเงี้ยว่าเดี๋ยวช่วงปลายปีอาจจะมีงาน festival หลายเวทีให้เราได้ขึ้นอะไรเงี้ยไป
ครับ ตอนนี้ก็ก็เริ่มมีปรึกษากับกับพี่ๆที่แบบว่าใช้ที่เขาร้องเพลงอะไรเงี้ยว่าแบบจะดูแลยังไงบ้างก็ได้ได้คำแนะนำมาครับก็
เออ
ก็ตอนนี้ก็ปรับอย่างอย่างตอนนี้ก็มีเรียนร้องเพลงเพื่อให้มันใช้เส้นเสียงได้ถูกต้องขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับเพื่อจะได้ถนอมเสียงผมด้วยครับ
ไป หา อ่ะ
อ่าไปค่ะที่เห็นคืออ่ะ
อ่ะอย่างงานละครน่ะเราทำละครก่อน
เออเออ
ตอนนี้มีถ่ายอะไรไว้บ้าง
ตอนนี้จริงๆเอ่อกำลังกำลังอยู่ในช่วงเตรียมตัวถ่ายเอ่อ
ผลงานผลงาน
เอฟ โฟร์ ครับ เอฟ โฟร์ Thailand ครับก็อยู่ในช่วงเวิร์กช็อปกำลัง
อืม
เรียนหลายอย่างเลยครับเรียนการแสดงเรียนบุคลิกเรียนเยอะเหมือนกันครับเพื่อที่จะได้เป็นเป็นเอ่อเป็นไทม์ในเวอร์ชันที่มันสมบูรณ์ที่สุดครับ
อืม อืมมันจะเริ่ม
แสดงว่าเรากดดันมาสมควรกับเรื่อง เอฟ โฟร์
กดดันครับกดดันมันก็ ผมรู้สึกเหมือนเป็นตัวแทนประเทศไทย <laughs> รับบทเอ่อพี่ไทม์อะไรเงี้ยก็เลยก็เลยอยากจะอยากให้มันออกมาดีที่สุดครับก็รู้ว่าทั้งทั้งพี่ๆทีมงานเพื่อนๆนักแสดงทุกคนก็ตั้งใจมากแล้วก็มีแฟนๆที่แบบว่ารอคอยเรื่องนี้มากๆก็เลยเต็มที่มากๆครับ
เวอร์ชันนี้มันจะเป็นยังไงฮะมันจะแตกต่างจากเวอร์ชันก่อนหน้านี้ขนาด
เหมือนเราเรียนบุคลิกภาพ
ครับ
ไหน
พี่หนุ่มรัวเลยวะ
ก็แตกต่างครับจริงๆจริงๆทุกเวอร์ชันถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามมันจะแตกต่างทุกเวอร์ชันอยู่แล้วส่วนในเวอร์ชันนี้ก็คุณจะได้เห็นเอ่ออาจจะเรียกว่าต้อมหมิงซื่อก็ได้ได้ต้อมหมิงซื่อในแบบของผมแล้วก็ได้เห็นตัวละครอื่นๆในแบบของของเพื่อนๆผมครับผมก็แตกต่างจากเวอร์ชันก่อนๆแต่ว่ายังสนุกแน่นอนครับ
เออ อ่า เออ เออจริงๆหลายคนติดเพลงเพลงประกอบซีรีส์บ้างเนี่ยมันต้องแบบชี้ดาวเรา
อ่า
ผมก็กำลังคิดอยู่เนี่ยตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ว่าเอ้ยพี่ผมต้องแบบว่า
มีไหมคะ เอ
ดาว
ดำ
อ
มีแบบ
หรือดำน้ำ
แบบนี้ไปเออ
แบบดาวตกไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่มีไหมมันมีเพลงของของเขาใช่ไหม
มีไปอ้อนวอนไหม
ตอนตอนนี้ยังยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงขั้นทำงานในส่วนของเพลงครับแต่ว่า
อ่า
ก็ ผมก็ลุ้นอยู่ว่าผมจะต้อง ดาวตกหรือเปล่าอะไร
แต่ แต่ซ้อมวาดมือไปแล้ว
ซ้อมวาดมือกับเพื่อน
มีครับมีซ้อมบ้างครับอ่ะดูได้จากอ่าอีเวนต์ล่าสุดก็มีเบาๆสี่คนมีอยู่
ๆอ่า มันจะเริ่มมันจะเริ่มเปิดกล้องถ่ายหรืออะไรอย่างงี้เมื่อไหร่คะ
ก็เท่าที่วางไว้เป็นช่วงเดือนหน้าครับ
อืม
อืมอืมอันนี้เหมือนหลุดมาแบบขั้นกูเราก็มีเซอร์ไพรส์เหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่ะ
พิเศษพิเศษไปอีก
ขั้นแล้วขั้นอีก
ขั้นอีก
อ๋อเป็น
ขั้นไม่หยุดแล้ว
อันเอ่อเป็น ยังขั้นภูใช่ไหมครับ
อ่าเหมือนเหมือน
อาจจะมีเวอร์ชันพิเศษ
มันเหมือนจะมีอีกพิเศษอีกอะไรมีไหม
เหมือนแฟนคลับเห็นว่าเราเหมือนถ่ายตอนพิเศษกันอะไรเงี้ย
อ๋อล่าสุดใช่ไหมครับ
อืม
ตายแล้วบอก
เอาหลุดไง
อ่าหลุดหนึ่งหลุดหนึ่ง
บอกไม่ได้ไงเธอพูดว่าบอกไม่ได้
ก็
ยังไง
ผมว่า รอดูครับแต่ว่าพิเศษแน่นอนครับ
อ่ะเราไม่เราไม่ผิดเลยพี่ถามไม่ว่าเราถาม
เอออ่ะสรุปว่ามีแล้วเนอะว่ามี
เออบอกให้รอดูไปหนึ่ง
รอ ครับรอชมครับผม
อันนี้คือพิเศษพิเศษไปเลย
เออ
ครับ
พิเศษพิเศษกว่าเดิม
เออ
ก็ต้องติดตามครับ
เออ
ชื่อตอนว่าอะไรคะยังขั้นแล้วยังขั้นอีกยังขั้นไหนคะ
ขั้นกันไปเรื่อยๆ
ก็มีแซวกันบ้างครับตอนนี้
<laughs> ขั้นไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
อ่าไบร์ทเห็นตอนนี้เหมือนแฟนคลับเราแบบเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันจากที่เห็นตามงาน
อืม
ครับ
ต่างๆอะไรเงี้ยเนาะเออเป็นเป็นยังไงบ้างแบบจำนวนที่มันเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
โอ้ก็ดีใจครับจริงๆรู้สึกได้เจอกันช้ามากเลยอยากเจอกันตั้งนานแล้ว <laughs> มันแบบหลายเดือนแล้วที่แบบว่าไม่ได้ออกมาเจอแต่พออันนี้จริงๆก็เป็นงานงานอีเวนต์เดี่ยวของผมครั้งแรกด้วยที่แบบว่าไม่มีน้องผมมาด้วยอะไรเงี้ยแต่
อื ม
ค่ะ
อืม
ก็ยังดีใจที่ยังมีแฟนๆมาหาผมเยอะก็ขอบคุณแฟนๆมากๆที่มารอกันเห็น
เออ
เห็นพี่ๆบอกว่าตรงนี้มากันตั้งแต่ตีสี่
ตีสี่
เออ
ก็ขอบคุณมาก
ไปมีโอกาสสังเกตไหมว่ายอด follow เราในไอจีมันมีเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ๆครับ ก็เพิ่มเพิ่มขึ้นทุกวันเลยครับแต่ว่ามันก็จะขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่ช่วงบางช่วงบางทีบางทีเราแบบว่า <laughs> บางทีเรามีงานอะไรเงี้ยมีมีคอนเทนต์มีแบบว่าไปออกรายกงรายการก็ขึ้นเยอะหน่อยช่วงไหนเราเงียบๆมันก็อาจจะไม่ได้ขึ้นแบบเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ย
แสดงว่าเราก็แวะไปดูบ่อยๆว่ามันมีขึ้นมีลงอะไร
อืม
เห็นครับเห็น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 อยู่เรื่อยๆครับ
ขนาดไหน
อืม
ตอนนี้คนลุ้นว่าน่าจะหกล้านทันวันเกิดเราเลย
แต่ส่วน
เออ
ก็ยินดีถ้าได้กันก็ก็ดีครับผมแต่แต่ว่าไม่
เออ
เออ
ได้จริงๆไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นผมว่าก็ผมจะโฟกัสไปพวกว่าจะต้องทำอะไรต้องเรียนอะไรมากกว่าไม่ได้ไปดูพวก
ใช่จะหก
ยอดฟอลอะไรขนาดนั้น
อย่างนี้ถ้าครบหกล้านแล้วมีของพิเศษให้แฟนคลับนะ
หกล้านมีเออ
ตอนนี้ยังไม่มี plan ครับแต่ว่ายี่สิบเจ็ดธันวาคมนี้วันเกิดผมมี plan ตั้งใจว่าจะไลฟ์สดกับแฟนคลับก็ถ้าหกล้าน
ตามสัญญา
ตามสัญญาก็ถ้าช่วงนั้นมันได้หกล้านใกล้ๆกันก็อาจจะ
ก็หลายหกล้านคน
เออ
ควบไปเลย
เออแต่แต่ช่วงเนี้ยแฟนๆเขาเริ่มซุ่มซ้อมทำเหมือนแบบว่าเป็นการ์ด
อัน
อ่
โปรเจ
เอ
า
กต์
อให้เราอะไรอย่างเงี้ย
แอบเห็นบ้างจริงๆผมก็มีซุ่มซ้อมทำไว้เหมือนกันสำหรับโปร
น่
เออแลก
เจกต์วันเกิด
า
กันเหรอแลกกัน
ใช่แลกกันแลกกันครับก็เตรียมติดตามกันได้ครับ
เออ เออเป็นไงบ้างตอนนี้คนเริ่มแบบมาอวยพรแล้วอะไรอย่างเงี้ยในในในเว็บเนาะเขามีแบบให้ทำ
เออ
โอ้อันนี้ยังไม่ทราบยังไม่ทราบเลยครับมัน
ออนไลน์ เออเป็นบ้านแฟนคลับเขาทำให้
อ๋อก็รอรออ่านครับรออ่านก็น่าจะเป็นมาพิมพ์อวยพรอะไรอย่างงี้กันใช่ไหมครับก็ได้เลยครับรออ่านมาพิมพ์กันเยอะๆนะครับ
เออ เออ
ตื่นเต้นมาวันนั้นมันน่าจะมีโปรเจกต์หลายๆอย่างให้เราอะไรเงี้ย
น่าจะเป็นวันเกิดที่มีคนอวยพรเยอะสุดในชีวิตเลยครับปีนี้
เออจริงๆเพราะมันเป็นปีแรกเนาะที่เราเริ่มแบบมีชื่อเสียงขึ้นมา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับก็
อืมอืมอืม
รอไม่รู้จะเจออะไรบ้างเหมือนกันครับรอครับ
อืมอืม
ดีหรือไม่ดีดี
ดูเหมือนเออดูเหมือนเป็นเรื่องอะไรแรกเนาะเธอ
เรื่องดีเรื่องดีครับ
กังวลไหมจำนวนคนที่จะมาร่วมโปรเจกต์งาน จะเยอะจนแบบหาสถานที่รองรับลำบากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ะ
จริงๆ
ไปเลยไปเลย
ตอนนี้เท่าที่ทราบโปรเจกต์น่าจะเป็นเหมือนจะเป็นออนไลน์ออนไลน์ครับน่าจะน่าจะโอเคอยู่ครับ
อืม
อย่ ไม่มีแบบโปรเจกต์แบบเจอกับแฟน
ตอนนี้ยังยังไม่มีครับ เพราะว่าด้วยด้วยอย่างที่บอกปีใหม่ก็ช่วงช่วงวันเกิดผมเป็นช่วงที่งานค่อนข้างแน่นอยู่แล้ว ยังหาคิวไม่ได้นะครับ
อืม
เตรียมตัวเซอร์ไพรส์หนักแค่ไหนครับไบร์ทกับวันเกิด อาจจะไม่ใช่ครั้งเดียวหลายๆครั้งเลย
มี มีหลายมีหลายอย่างครับ มีหลายอย่างที่ที่เตรียมไว้ แต่เดี๋ยวอยากจะให้รอดูช่วงนั้นกัน
อืม
ครับผม
แต่วันเกิดมีมีรับงานไว้ไหมคะ
ใบคาดหวังเออ
หรือว่าเตรียมไลฟ์อย่างเดียว
วันเกิด วันเกิดเตรียมไลฟ์อย่างเดียวครับคือจริงๆวันเกิดส่วนตัวผมเป็น
นั่งอยู่บ้านเลยเหรอ
จริง ๆ ทุกปีเลยคนอาจจะแปลกใจคือผมอะเป็นคนที่วันเกิดจะอยู่บ้านทุกปีทุกปีผมจะไม่ไม่ไปไหนเลย
เออเออเออ เออ
จะอยู่กับที่บ้านปีนี้ก็สัญญากับที่บ้านไว้ว่าแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปหาอะไรทานกันอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แต่ว่าก็ขอช่วงไปไลฟ์หน่อย
เออเตรียม power bank ไว้เยอะไหมฮะ
เอ่อได้
เขามีเขามีปลั๊ก
แบตร้อยเลยครับ
อ๋ออ๋อเออที่บ้านมีปลั๊กเนอะอ่ะลืมไปไงเออ
แสดงว่าวันเดียวก็คือเคลียร์ทั้งครอบครัวทั้งแฟนคลับได้หมด
ใช่ครับยี่สิบเจ็ดใช่ครับผม
อืม
มีไปทำบุญทำบุญอะไรบ้างไหมครับไป
ก็แม่แม่เตรียมนะครับ แม่ก็แบบว่ายี่สิบเจ็ดก็หกโมงเช้าลูกตักบาตรกันอะไรเงี้ยก็มีเตรียมก็ไปน่าจะไปที่บ้านเลยครับ
มีบุญมีอะไรไว้ก่อนหน้านี้มั้งไหมครับที่จะต้องไปทำบุญเลย
เออ
อะอะไรขอโทษนะครับ
วัดมีบุญมีวัดไหนที่ต้องไปทำเป็นพิเศษหรือว่าอะไรที่ไหนเลย
อ๋อ น่าจะแถวบ้านแหละครับคือจริงๆผมจะกลับกลับแถวแถวบ้านก็น่าจะไปวัดแถวแถวบ้านครับ ไม่ได้ไม่ได้มีวัดประจำอะไรอย่างงี้เท่าไหร่ครับผม
จริงๆเราคาดหวังโปรเจกต์ไหมเพราะว่าหลายๆคนจะแบบโอ้พอวันเกิดทีหนึ่งโปรเจกต์จะต้องแบบทั่วประเทศทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ย
อลังอลัง
ผมไม่ ไม่ไม่ขนาดนั้นเลยครับจริง
เออเออ
ๆตอนนี้ผมตื่นเต้นว่าไลฟ์ผมจะร้องเพลงอะไรมากกว่า
<laughs> ก็รอรอดูเออ
เตรียมเตรียมไลฟ์เตรียมไลฟ์อยู่ครับ
เออเอออ่ะถามถึงรอยสักหน่อยแฟนคลับตอนนี้เห็นไหมคะแบบแฟนคลับแท็กไอ้สักชื่อเราอะไบวีซีอะไรเงี้ย
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง เขามีผักแท็กชื่อเราที่ตัวสักเป็นชื่อเรา
จริงเหรอครับ
เออ
เลย
เป็นเป็นเป็นคนไทยเหรอครับ
เป็น เป็นต่างชาติด้วย
ไทยเห็นไทยด้วยเห็นต่างชาติด้วย
ผมยังไม่ไม่ไม่ทราบเลยครับ ไม่ทราบเลยครับ แต่ว่าถ้าถ้าชอบมันเป็นผมก็ เรียกว่าอะไรผมก็เป็นคนผมก็เป็นคนมีรอยสักนะผมก็รู้สึกว่าแต่ละคนถ้าเราชอบอะไรเราโอเคที่อยู่บนจะสักมันเป็นศิลปะมันโอเคหมดครับ
เออเออ เออเออรู้สึกไงเออ
มันรู้สึกยังไงว่าเออเห็นชื่อเราอยู่บนเรือนร่าง
อ๋อ
เออ
คนอื่นอะไรอย่างงี้
ก็ ตอนนี้ก็ตกใจเหมือนกันครับ แต่ว่าก็ดีใจดีใจที่ที่เขาแบบก็ชื่นชอบเราแหละถ้าเขาไม่ชอบเราเขาว่าไม่น่าจะ
เนี่ย ไปลบเหรอไม่ได้เธอแต่เขาคลั่งรัก
แสดงว่ายังไม่เคยเห็น
ยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยเห็นครับ
เออ เออเรียกว่าคลั่งรักได้ไหมฮะคลั่งมากถึง
เออ
ขอบ
ขั้นต้องไปสักไว้ที่ตัว
โอ้ขอบคุณมากครับ
ไม่ห่วงห้ามเนาะถ้าเกิดว่าจะแบบต่อยอดหลายคนขึ้นเรื่อยๆ
ไม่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 ห้ามครับไม่ห้าม จริง ๆ ก็เป็นสิทธิ์ของแฟนๆเลยครับ ผมผมไม่ไปห้ามเรื่องว่าใครจะสักอะไรอยู่แล้วครับผม
อืม
เออ
จริงๆไหมอยากขอบคุณ
เขาไปสักบริเวณไหนก็ไม่ติดใช่ไหมไบร์ท
อื
อืม
ม
อันนี้น่าจะต้องดูเป็นเคสๆแล้วครับ
เออ
แล้วอยากขอบคุณอะไรบ้างที่เขารู้สึกว่าเออเอาชื่อเราไปสัก
เออ
จริง ๆ ก็ มัน ตื่นตันมันงงมันแบบว่าผมใครใครจะคิดว่าวันหนึ่งจะมีคนเอา เอาชื่อเราไปสักอะไรครับ
เออเอาชื่อเราไปสัก
ก็ขอบคุณขอบคุณมากครับ
เออมีจุดไหนที่ห้ามสักไหมคะอย่าไปสักนะตรงนี้อะไรเงี้ย
แนะนำแนะนำหน่อย
เอออยากเห็นตรงไหนอะไรเงี้ย
แนะนำส่วนไหน บริเวณไหนควรควรสักบริเวณไหน
เอ่อ อันนี้แล้วแล้วแต่เลยครับ ลองดูครับ
<laughs> ได้หมด
ได้หมดเลยครับ
ได้หมด อ่ะโอเคเอา
โอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้นะคะ
อ่ะบรายยืนยืน insert
เดี๋ยว
ไปไปไปตรงนี้นะนะ ค่ะ
อ่าหน้ารอสุด โอ้ยไม่ไหวแล้วลุกไม่ไหว
วชิรวิทย์ อ่ะได้เอาวชิรวิทย์อีกทีค่ะแนวตั้งแนวนอนครับวชิรวิทย์ พี่หลับไปเธอไม่ต้องมาเป็นติ่ง
อินเสิร์ตข้างหลัง
วชิรวิทย์อีกทีค่ะลูก
จะลุกยังไงดี ขอโทษครับ เอาเลยลูก
โทษนะครับ
เอาเลยครับ
เรียบร้อย เต่าขอบคุณมากลูก
ค่อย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  ไว้ซ้าย โอเค
กล้องนี้ครับผมขอบคุณครับ อีกภาพหนึ่ง
ไว้สายตาลูก ไว้สายตาขวานิดนึง
มีส่งรูปมาให้ด้วย กรุณา
อ่ะไปก่อนเลย
อ่าถ้าโตไม่มาล่ะครับ
อ่ายังไงนะ
ไปเดี๋ยววิดีโอส่งจบหน่อยนะ เอาเลยได้ไหม ได้ไหมอ่ะอ่ะลูก ไปหัวใจหน่อยสิไป ไปครับ ขอหัวใจหน่อยลูก ไปไป ไปขอหัวใจ